สวัสดีท่านผู้เจริญ
จิตกิเลสมัวเมาเจ้าความเลวโภมีความโกรธรองรับเป็นที่ตั้งมีความหลงมัวเมาหรือเป็นยางจึงเหนี่ยวรั้งความโศกมองระทมใจ จิตมันบอกว่ารักปานกลืนกินยอมเป็นทาสเธอสิ้นทางอินทรีย์แต่พอผิดใจนิดไม่ยินดีห้าคนที่เคยบอกรักเป็นปลาปลา นี่แหละจิตมันคิดต่อแล้วไม่มีแน่ในอารมณ์ที่คงมั่น สับปะต่อแลไปวันวันไม่เคยหันเข้าทางทำจนช้ำใจ ไม่อยากทุกข์แต่ติดคุกยิ่งทุกข์หนักอยากมีรักแต่ปนโลกโศกเศร้านะถ้ามีรักก็ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาน่ายินดีจิตกิเลสมัวเมาเจ้าความเลวโพมีความโกรธรองรับเป็นที่ตั้งมีความหลงมัวเมาหลุดเป็นยางที่เหนี่ยวรั้งความโศกมองระทมใจจิตมันบอกว่ารักปานกลืนกินยอมเป็นทาสเธอสิ้นทางอินทรีย์แต่พอผิดใจนิดไม่ยินดีแค่คนที่เคยบอกรักเป็นผักปลา นี่แหละจิตมันคิดต่อแหล ไม่มีแน่ในอารมณ์ที่คงมั่นสับปรับต่อแลไปวันวันไม่เคยหันเข้าทางทำจนช้ำใจ ไม่อยากทุกข์แต่ติดทุกข์ยิ่งทุกข์หนัก อยากมีรักแต่ปนโลกโศกเศร้านาถ้ามีรักก็ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาน่ายินดี จิตกิเลสมัวเมาเจ้าความเลวโภมีความโกรธรองรับเป็นที่ตั้งมีความหลงมัวเมาหรือเป็นยางจึงเหนี่ยวรั้งความโศกมองระทมใจ จิตมันบอกว่ารักปานกลืนกินยอมเป็นทาสเธอสิ้นทางอินทรีย์แต่พอผิดใจนิดไม่ยินดีห้าคนที่เคยบอกรักเป็นปลาปลา นี่แหละจิตมันคิดต่อแล้วไม่มีแน่ในอารมณ์ที่คงมั่น สับปะตอแลไปวันวันไม่เคยหันเข้าทางทำจนช้ำใจ ไม่อยากทุกข์แต่ติดคุกยิ่งทุกข์หนักอยากมีรักแต่บนโลกโศกเศร้านาถ้ามีรักก็ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาน่ายินดีจิตกิเลสมัวเมาเจ้าของเลวโพมีความโกรธรองรับเป็นที่ตั้งมีความหลงมัวเมาดุจวิญญาณที่เหนี่ยวรั้งความโศกมองระทมใจจิตมันบอกว่ารักผ่านกลืนกินยอมเป็นทาสเธอสิ้นทางอินทรีย์แต่พอพิจารณาไม่ยินดีฆ่าคนที่เคยบอกรักเป็นผักปลา นี่แหละจิตมันคิดต่อแหล ไม่มีแน่ในอารมณ์ที่คงมั่นสับหลักต่อแลไปวันวันไม่เคยหันเข้าทางทำจนช้ำใจ ไม่อยากทุกข์แต่ติดทุกข์ยิ่งทุกข์หนัก อยากมีรักแต่คนโลกโศกเศร้านาถ้ามีรักก็ต้องมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาน่ายินดี
เพลงนี้พูดถึงจิตกิเลสของคน กิเลสก็คือโลภะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลง ยึดถืออัตตาของตนเป็นใหญ่ ยามรักก็หัวปักหัวปั๊มเหมือนคนตาบอด ยอมทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้มา แม้จะให้เป็นทาสรับใช้ก็ยอม แต่พอคนที่เรารักทำให้เคืองแค้นใจ มันก็สามารถตบตีทำร้ายเข็นฆ่าคนที่เราบอกว่ารักที่สุดในโลกได้ นี่แหละกิเลสคนเรามันโกหกตอแหลแม้แต่ใจตนเอง อย่างนี้มันไม่ใช่รักแท้ที่บริสุทธิ์แต่มันรักที่เจือด้วยกิเลสตัณหาเป็นใหญ่
รักแท้ต้องเป็นยังไงขอรับปู่
เออ รักแท้ก็ต้องประกอบด้วยพรหมวิหารสี่ คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา เมตตาคือความปรารถนาดีที่อยากให้เขามีความสุข กรุณาคือช่วยเหลือเกื้อกูลให้เขาได้มีความสุข มุทิตาคือมีความยินดีที่เห็นคนที่เรารักมีความสุข ไม่ว่าเขาจะรักใครชอบใครก็ตาม ในเมื่อเขามีความสุขเราก็ดีใจด้วย อุเบกขาคือ ถึงแม้คนที่เรารักจะไม่ได้ลงเอยกับเรา เราก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ ไม่โกรธแค้นเคืองใคร ไม่อิจฉาริษยาอะไรใครทางนั้น จิตเป็นพรหมวิหารสี่รู้ตื่นเบิกบาน นิ่งสงบเป็นปกติในวิหารธรรม เข้าใจไหม
จิตอุปาทานตะบือคิดเป็นรูปมัน ไม่คัน เวทนาของเรานั้นว่าเป็นสุขทุกข์ก็ได้ ชิงเชิงอยู่ก็มีเป็นเวทนาที่ปลงไม่ได้ สุญญาก็จำได้แล้วปรุงจิตคิดอยู่ดี สุขทานการปรุงปันจุด เพราะมันปางอารมณ์ หวังให้ใจสุขสม ไม่อารมณ์ที่มันหมายมันอย่างการรักรู้ทางตาหูสัมผัสกาย ประสาททรงจับกายสู่สมองกลอมให้ดี เป็นแค่การสัมทำสารพัดทำวิธี จะลงทองให้ดีอย่าหลงที่ปางมายา รับรู้แล้วปล่อยวาง อย่าล้ำทางคิดตรงแต่ง จิตเราต้องรู้กันรูปแหล่งล้ำปานมาทำมาได้ เป็นแค่แหวนสองทาง สารภพทอง นิคี จะเกลาทองให้ดีอย่าหลงที่บางมายา รับรู้แล้วปล่อยวางอย่าลังทางคิดตรงตัน จิตเราต้องรู้แหล่งรูปและน้ำตาและธรรมดา
ธาตุรู้หรือธาตุพุทธะหรือมโนธาตุ เมื่อมาอุปทานยึดติดในกามารมณ์ คือการติดสัตว์ จึงได้ชื่อว่าสัตว์นั่นเอง เมื่อจุติเป็นสัตว์ ก็จะเรียกตัวมโนนั้นว่าใจ เมื่อใจเคลื่อนคิดปรุงแต่งเกิดเป็นกิริยาอาการ เราก็จะเรียกกิริยาของใจนั้นว่าจิต จิตมันมีคุณลักษณะห้าอย่างคือ เมื่อจิตมายึดติดในธาตุวัตถุดินน้ำลมไฟ ที่เป็นรูปธาตุ เมื่อคิดปรุงอะไรก็จะสร้างภาพขึ้นมาในมโนสำนึก เรียกว่ารูป หรือรูปนาม หรือนามรูปใดๆก็แล้วแต่ จิตรู้สึกสุขบ้างทุกข์บ้างหรือเฉยๆก็ได้ความรู้สึกนี้เรียกว่าเวทนา จิตจดจำสิ่งต่างๆได้เรียกว่าสัญญา จิตรับรู้ผ่านอายตนะภายในได้ เช่น หูตาจมูกลิ้นกาย คือระบบประสาทสัมผัสเรียกว่าวิญญาณ ทั้งหมดนี้เรียกว่าขันธ์ห้า สิ่งต่างๆที่ผ่านการรับรู้มา มันย่อมมีที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างสุขบ้างทุกข์บ้าง ตามอุปทานอุปสงค์ของจริตนิสัยแต่ละคนต่างๆกันไป ตัวอุปทานที่เข้าไปยึดถือนี่แหละ มันเกิดเป็นอัตตาตัวตนขึ้นมาในจิตในใจ เรียกว่ากิเลส ประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะ หรือโลภโกรธหลง ต่างๆเหล่านี้แหละมันคือสมุทัยต้นเหตุแห่งความทุกข์ สารพัดสารเพต่างๆที่จะมีตามมา ฉะนั้นศีลสมาธิปัญญาจึงเป็นแนวทางที่จะควบคุมจิตกิเลสอารมณ์ไม่ให้หลงไปกับมายาที่มันไหลผ่านเข้าผ่านออกตามหูตาจมูกลิ้นกายใจของเรา มีสติไตร่ตรองเฝ้าระวังกิเลสอารมณ์ของตนเอง สติรู้ทัน สมาธิคมวิปัสสนาตัด ตัดตัดได้มากได้น้อยก็อยู่ที่ความเพียรของเรา ค่อยๆทำไป วันละนิดวันละหน่อย สักวันกิเลสมันก็จะหมดไปเอง โชคดีมีความสุข อายุวันโนสุขังภาลัง สิ่งที่ข้าพูดไป เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ดี เพราะข้าเป็นฤๅษีขี้โม้ ฮ่าฮ่าเติด
ธรรมะนั้นมีประโยชน์ไม่มีโทษกับผู้ใด ไม่ว่าจะเป็นใครเมื่อมาได้ศึกษาธรรม ชีวิตก็เป็นสุขไม่มีทุกข์เป็นเรื่องจำพวกเราจงชักนำเพื่อนๆมาทำสับหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์ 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 ส่งหัวสิไข่กดไลค์กดแชร์